การละครั้งนั้นยังอบอุ่นในใจ
เพื่อนที่คอยซัพพอร์ตไม่ว่าอ๋อมจะอยู่ตรงนี้หรือไม่ กีต้าร์ศิริพิชญ์เพื่อนที่ไม่เคยทิ้งอ๋อม คอยดูแลภรรยาของเพื่อนสนิทไม่หายไปไหน จากที่ก่อนหน้านี้ได้แชร์โมเมนต์ร่วมทานข้าวกับดาเรียด้วยใบหน้าที่สดใสและก็ยังเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ซึ่งใครที่ได้เห็นต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าได้เห็นใบหน้าของดาเรีย เริ่มมีรอยยิ้มและก็สดใสขึ้นมาบ้าง ขอบคุณกีต้าร์ที่คอยซัพพอร์ตเพื่อนเสมอไม่ว่าเพื่อนจะอยู่ตรงนี้หรือไม่ ที่คอยมีน้ำใจส่งต่อไปยังถึงภรรยาของเพื่อนรัก ลงรูปดาเรียให้แฟนคลับของอ๋อมได้หายห่วง แถมยังได้เผยหน้าที่ถือเค้กไปเซอร์ไพรส์วันเกิดดาเรีย โดยกีตาร์เธอก็ได้ร้องเพลง Happy Birthday พร้อมกับที่ดาเรียก็ไหว้ขอบคุณอย่างจริงใจ นับว่าเป็นโมเมนต์อบอุ่นหัวใจมาก
Okay, I love you. Happy birthday to you.
I think finish it. It the candle is gonna be inside.
Happy birthday to you.
ซึ่งกีตาร์เธอก็ได้เผยคำพูดของอ๋อม จากนี้ดาเรียจะกลับมาอยู่ไทย โดยที่อ๋อมก็ได้ฝากฝังเธอไว้กับคุณแม่สบายใจได้ไม่ต้องห่วง และก็ยังได้แชร์โมเมนต์ที่มากไปด้วยความรู้สึกทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้กับอ๋อมว่าจะมาเที่ยวเกาะเต่าด้วยกัน โดยนาทีที่นำเถ้ากระดูกของอ๋อมไปลอยอังคารที่เกาะเต่า ซึ่งเป็นสถานที่พบรักกันระหว่างอ๋อมและภรรยา ซึ่งในคลิปดาเรียเธอก็ได้ถือรูปของสามีขึ้นเรือ จากนั้นก็ได้โรยน้ำอบโปรยดอกไม้พร้อมกับคำอธิษฐานก่อนที่จะนำอัฐิทั้งหมดลอยไปกับสายน้ำ
กว่าจะผ่านจะพ้นวันเวลา ที่จะยอมรับว่าไม่มีเธอ มันหนักหนามันช่างยากเย็น ต้องเอาความเป็นทุกข์สร้างเป็น
พอกาลเวลาเยียวยาความโศกเศร้า แค่ได้เห็นรอยยิ้มของดาเรีย รวมถึงทุกคนรอบตัวของอ๋อมยิ้มมากขึ้น อ๋อมก็คงจะกลับคืนสู่ฟ้าได้แบบไม่มีอะไรต้องห่วงแล้ว เรียกได้ว่าผ่านความทุกข์ความโศกกันมาแล้ว อย่างที่เคยบอกกับเพื่อนสนิทคนนี้เสมอว่าไม่อยากเห็นเพื่อนเศร้า ไม่อยากให้ร้องไห้ ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ให้ยิ้มไว้ตลอดเวลา จากพี่น้องคนสนิทในวงการบันเทิงกลายมาเป็นเพื่อนเหมือนญาติใกล้ชิด ตลอดกว่า สิบ ปีที่กีตาร์รู้จักกันกับอ๋อม สนิทกันมาตั้งแต่วันแรก ตอนนั้นยังเป็นพี่น้องแล้วก็ค่อยแปรเปลี่ยนเป็นพ่อแม่เป็นครอบครัว อ๋อมอยู่ในทุกช่วงโมเมนต์วันสำคัญของครอบครัวกีตาร์เสมอ ไม่ว่าจะช้าหรือเร็ว อ๋อมก็ยังหาเวลาหาทางมาเจอได้ตลอด และคำพูดที่อ๋อมมักจะพูดกับกีตาร์บ่อยๆว่ารักแม่นะครับ เปรียบเสมือนเป็นแม่กับลูก ซึ่งเรื่องราวที่ผ่านมาก็เต็มไปด้วยความสุขได้หัวเราะด้วยกัน อ๋อมก็ยังคอยดูแลลูกๆของกีตาร์เสมอ สอนให้รู้จักขี่จักรยาน พาไปทานข้าว เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กจนโต วันไหนที่อ๋อมมาหาหลานๆก็จะดีใจมาก เรียกได้ว่าทางอ๋อมและก็กีตาร์นั้นเป็นเพื่อนสนิทที่ค่อยๆแปรเปลี่ยนมาเป็นคนในครอบครัว ที่จะคอยซัพพอร์ตกันเสมอไม่ว่าจะเวลาไหน ซึ่งที่ผ่านมากีตาร์เธอก็จะคอยดูแลอ๋อมไม่ว่าจะยามเจ็บหรือยามป่วย ต้องขอบคุณกีตาร์จริงๆ ที่เธอนั้นคอยซัพพอร์ตเพื่อนเสมอไม่ว่าเพื่อนจะอยู่ตรงนี้หรือไม่